บุกค้นเดอะเบส โต๊ะสนุกเกอร์หลังผู้เสียหายนะครับระบุเป็นบ่อนที่เคยถูกอุ้มรีดเงินพบภายในเจอแต่โต๊ะสนุกไร้อุปกรณ์การพนัน 28 ตุลา 65 พันตำรวจตรีนะครับ นิตินันเพชรพรมรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลตำรวจนครบาล 2 ตัวแทนจากสำนักงานเขตบึงกุ่มและการ ประปานครหลวงเข้าตรวจสอบเดอะเบสนะครับโต๊ะสนุกเกอร์นะครับภายในซอยรามอินทรา 40 เขตบึงกุ่มซึ่งเป็นบ่อนผู้เสียหายระบุว่าถูกอุ้มไปรีดเงินเพื่อหาข้อเท็จจริงว่าเป็นบ่อนหรือโต๊ะสนุกกันแน่ภายหลังเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบภายในอาคารแล้วพบว่ามีเพียงโต๊ะสนุกเพียงแค่ 5 โต๊ะและห้อง VIP มีโต๊ะสนุกเกอร์อีก1ตัวนะครับในห้องส่วนอุปกรณ์เล่นการพนันนั้นไม่พบแต่อย่างใดขณะที่เมื่อเปรียบเทียบกับรูปถ่ายของบ่อนการพนันที่ผู้เสียหายน่าจะเปิดเผยนั้น ก็พบว่ามีความคล้ายกันอยู่หลายจุดเช่นระบบไฟหลอดนีออน LED บนผนังเพดาน ที่ติดตั้งโทรศัพท์โทรทัศน์และตัวอักษรภาษาอังกฤษที่ติดอยู่บนฝาผนัง ด้านผู้ดูแลสถานที่เผยว่าตนทำงานที่นี่ได้เพียง1เดือนซึ่งสถานที่แห่งนี้เปิดให้บริการโต๊ะสนุกเกอร์เพียงอย่างเดียวค่าเช่าเดือนละ 35,000 บาทไม่ใช่บ่อนการพนันและตนก็ไม่ทราบว่าก่อนหน้านี้นะครับ เคยเป็นบ่อนการพนันหรือไม่แต่ยอมรับว่านายเอกได้โอนเงินนะครับจำนวน 500,000 บาทเพื่อให้ตนเนี่ยโอนเงินไปให้กับหนึ่งในผู้เสียหายซึ่งไม่ทราบวัตถุประสงค์ของการจ่ายเงินก้อนนี้แต่ที่ตนทำนะครับเพราะได้รับค่าจ้างในการดำเนินการนะครับอันนี้ก็คือเป็นที่น่าแปลกใจนะครับเป็นที่น่าแปลกใจอย่างหนึ่งนะครับผมอยากให้สังเกตตรงนี้ฮะว่า ข้างในนะครับพบโต๊ะสนุกนะครับเพียง5โต๊ะนะครับ5โต๊ะนะและห้อง VIP อ่ะมีโต๊ะสนุกเกอร์นะครับส่วนตัวอีก1ห้องนะครับอีก1ห้องแต่ดูค่าเช่าครับมีโต๊ะสนุกแค่5ตัวนะครับและห้อง VIP 1ห้องแต่ค่าเช่าเดือนละ 35,000 เดือนละ 35,000 โหเก็บค่าเช่าโต๊ะสนุกอะนะครับค่าเช่าในการเล่นโต๊ะสนุก ได้มากขนาดนั้นเหรอถ้าค่าเช่าเดือนละ 35,000 เนี่ยค่าน้ำค่าไฟเนี่ยตกอ่ะแต่ผมตีไปเลยเฉลี่ยประมาณสัก 40,000 นะครับค่าน้ำค่าไฟให้ 5,000 อ่ะตีไป 40,000 ผมตีแบบต่ำๆเลยนะ 40,000 40,000 เนี่ยคุณจะต้องให้คนเข้าไปเล่นนะครับในจำนวนโต๊ะนะครับโต๊ะสนุกมีแค่5ตัวเองเนี่ยนะครับแล้วก็มีอีก1ห้อง VIP อ่ะเท่าไหร่ถึงจะได้ cover ค่าใช้จ่ายก่อนนะครับไม่เกี่ยวกับต้องจ้างลูกน้องอีกนะ น่าแปลกไหมครับ ว่านี่คือโต๊ะสนุก มีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังครับ